สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดความหมายเกี่ยวกับ STP Marketing STP Marketing หมายถึงการแบ่งส่วนการตลาด การกำหนดเป้าหมาย และการวางตำแหน่งของสินค้าหรือบริการ เมื่อเราทำการวิเคราะห์ STP จะให้กระบวนการทำการตลาดเป็นเรื่องง่ายมากยิ่งขึ้น เป้าหมายของ STP Marketing นะคะ คือการดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาซื้อสินค้าและบริการของคุณ และไม่เพียงแต่ดึงดูดลูกค้าเท่านั้น แต่ยังดึงดูดลูกค้าที่ถูกต้องและเหมาะสม ตามที่คุณวางแผนไว้ โดยใช้ต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด STP ย่อมาจากดังนี้ S 1 Segmentation คือการแบ่งกลุ่มการตลาด คือการแบ่งกลุ่มลูกค้าตามลักษณะที่โดดเด่นของกลุ่มคนในตลาดที่คุณกำลังพิจารณา ซึ่งจะช่วยให้คุณสามารถพัฒนาแคมเปญการตลาดที่เกี่ยวข้อง และเพิ่มการมีส่วนร่วมของลูกค้าได้มากยิ่งขึ้น หากคุณสามารถใช้ข้อมูลเชิงลึกของผู้ชมหรือผู้สนใจ เพื่อระบุความต้องการที่เฉพาะเจาะจงของกลุ่มคนในตลาดของคุณ คุณจะสามารถมุ่งเน้นข้อความรูปแบบสื่อสาร และส่งข้อความในลักษณะที่มีผลกระทบที่รุนแรงกว่าแคมเปญการตลาดแบบกว้างได้แก่ 1. Demographic Segmentation การแบ่งกลุ่มตามข้อมูลประชากร 2. Psychographic Segmentation คือการแบ่งกลุ่มตามหลักจิตวิทยา 3. Geographic Segmentation การแบ่งกลุ่มตามหลักภูมิศาสตร์ 4. Behavioral Segmentation คือการแบ่งกลุ่มตามพฤติกรรม Targeting คือการกำหนดลูกค้าเป้าหมาย คือการตัดสินใจว่าจะกำหนดเป้าหมายแบบใด จากการแบ่งกลุ่มที่คุณได้ทำไว้ในหัวข้อ Segmentation ที่คุณจะระบุที่ผู้ที่มีโอกาสซื้อสินค้าหรือบริการของคุณตามความต้องการของพวกเขา เพราะคุณไม่สามารถซื้อขายกับทุกคนได้ เป้าหมายหลักของการกำหนดลูกค้า คือ การพิจารณาว่าลูกค้ากลุ่มใดที่มีแนวโน้มจะเปลี่ยนแปลงมาเป็นลูกค้าที่คุณต้องการมากที่สุด Marketing Positioning คือตำแหน่งทางการตลาด คือความสามารถที่มีอิทธิพลต่อการรับรู้ของผู้บริโภคเกี่ยวกับแบรนด์ หรือผลิตภัณฑ์ที่สัมพันธ์กับคู่แข่ง วัตถุประสงค์ของการวางตำแหน่งทางการตลาด คือการสร้างภาพลักษณ์หรือเอกลักษณ์ของแบรนด์หรือผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ผู้บริโภครับรู้ในลักษณะที่เราต้องการ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ